สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพบพ่อ
พบกับ <laughs> พวกพ่อกับตัวเป็นสาว Channel อีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะสองสาวพาแซ่บค่ะ
แม่นค่ะ
วันนี้เนาะเข้ามาในเมนูเอียง
มื้อนี้เมนูนะคะก็จะเป็น น้ำยากะทิน้ำยาไก่นะคะ น้ำยาไก่กะทิยั่ว
น้ำยาไก่กะทิจ้าพี่น้องมาเด้อกับขนมจีน
ๆแม่นค่ะ ขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ
เนาะ เช่นเคยนะคะพี่น้องขอขอบคุณนะคะสมุนไพรนพเก้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
สมุนไพรออร์แกนิกนะคะมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะพี่น้องคะฝากด้วยนะคะ
ฝากได้เด้อค่ะ
โอเคค่ะมากินเลยแบบนี้
ค่ะ
เท่เลยบอก
กะเอาลาดเลย
หลาดเลยน้องสิเนาะ
แม่นกะตักก่อนก็ได้ตักเอาเนื้อมันก่อน
มาได้พี่น้องมากินน้ำกัน
กะเช่นเคยเนาะค่ะเมนูข้าวปุ้นกะเอื้อยกะบ่ว่างอีกล่ะ
ว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แน
ตาม่เคย เทไปเลย เลิศ
ป้าดพี่น้องไปจะแสบแท้ เก็บมันเป็นเด้อ
มาเด้อค่ะมากินน้ำกันพี่น้องผักเฮาก็จะมีผักเว้าม่วนคือเก่านั่นล่ะค่ะขาดบ่ได้เนาะ
ผักขา
เนี่ยผักขาแซ่บที่หนึ่ง
แล้วก็มีแตงกวา
แตงกวานะคะ อันนี้กับบักถั่วพู
ถั่วพูจากของโปรดเลย
ของโปรด
ป้าดพี่น้องไปจะแสบบักคักมากินน้ำกันเด้อ เฮ้ยจะเอาเริ่มเลยเฮา
ลูกโดดค่ะ
นี่แนวหมักนี่แนวหมักเลยเดี๋ยวนี้
อ่ะซีมันกันนะบัดนี้ แซ่บบ่
รสมาก น้ำยาปลาเขาก็เอิ่น น้ำยากะทิเขาเบิ่งเฮ็ดแล้วมาหันนี่เนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่งแล้วสดๆเลยฮ้อนๆบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
ว่าสิเฮ็ดไตปลาเนาะแต่ว่าเครื่องบ่พร้อมค่ะพี่น้องมื้อหน้าเนาะ ไตปลาเฮา
ดีมาก
ขาดบ่ได้ก็คือเส้นนี่ล่ะเนาะ มัน
กินได้กินดีเสมอเนาะ
ของโปรดเนาะพี่น้อง
ของโปรดเลย
เส้นนุ่มๆเด้อค่ะเนี่ย เส้นนุ่มๆซะล่ะ
ครับ
แซ่บแม่นบ่
ครับ แซ่บมาก มาเด้อพี่น้อง มากิน ข้าวปุ้นจ้า บ้านเฮาภาษาอีสานเอิ้นว่าข้าวปุ้นเนาะ ภาคกลางว่าขนมจีน
ข้าวปุ้น
เป็น signature เลยนี่
ผู้คนเพิ่นก็เอิ้นขนมเส้น
ทาง
ขนมจีน
นครพนมเนาะ
ถ้ามักนัวก็หยอดเด้อค่ะ
ครับ
เส้นมันยั่วมาก ที่จริง ถ้ามักเผ็ดๆน่ะเอาพริกผงมาโรย
พริกผงกับห้วยได้เนาะ มาจ้า
กินแล้วบอกผักบ่ม่วน
ผักขา ป้าพี่น้องแซ่บอีหลี เฮ็ดกินได้เด้อจ้า น้ำยากะทิเนาะ
แล้วก็ทิ
เฮ็ดง่าย ม่วนผักใส่บัดทีนี้ แซ่บตัวกินกับอันนี้
ขอกัน ผู้ใดบ่ทันกินข้าวก็มาเด้อจ้ามาเด้อมากินนำกัน
ไผเบิ่งยามแลงยามดึกกับขออภัยด้วยนะจ๊ะ แซ่บบักหลายแซ่บคัก วู้สุดๆแล้วเนาะ
สุดๆไปเลยค่ะ พริกว่าแต่สิบ่เผ็ดเนาะ
ผมเป็นมัจจุบันกินผักในเก่งครับ
แต่กี้บ่ค่อยกินบ่
แม่นแต่กี้บ่ค่อยกินเลย
กินแต่ใส่แกงเนาะ กินแต่ใส่แกงหน่อไม้ กินกับตำกับนี่มันเข้ากันนะ
วู้ ปังมากค่ะ
ซิมไปลูกโดด แซ่บ
ลูกโดดพี่น้อง
ผู้ลางคนเพิ่นบ่รู้จักนะ
ลูกโดดก็คือพริกเขาปลูกเองเนาะ พริกบ้านมันบ่เกิน
แม่น พริกบ้าน
พริกเป็นบ้านใส่กับตำบักหุ่งก็แซ่บครับเผ็ดแปะตาย อันนี้เลิศเด้อ
สดๆเนาะ
เลิศอีหลี
ซื้อเจ้าเก่าเอง
วันนี้พี่สาวสุดที่รักบ้าๆอีกแล้วนะคะ
<laughs> มาเด้อเอื้อย
แหวนเบิ่งอยู่กับมาเด้อจ้า
แซ่บแซ่บ
แซ่บจนสิไห้เนาะ จับดู แดง ปังมาก
แหนเลย
ว้าว
ว่าจะเฮ็ดน้ำยาลาวนำค่ะผสมกัน ก็เลยได้เวลามีหน่อยพี่น้อง แตงก็อ่อนๆค่ะ
แซ่บทำไมพี่น้องเลย ว่าเพื่อนนี่นะ สมุนไพรนพเก้า ยีดีจ้ะ ส่งกินน้ำอุ่นก่อนนอนมาคืนส่งกิน
รับดีมั้ย
รับดีตื่นเช้าขึ้นมาแบบว่า สิแบบเป็นฟีลแบบว่าอัน อยากข้านลุกแต่ไปอาบน้ำมั้งใช่ไหมอันนี้พอกินแล้วตื่นขึ้นมาแบบรู้สึกว่ามันสดชื่นนะพี่น้อง
ช่วงนี้อัดบักคักได้ค่ะ แคปซูล เพราะว่าเราจังบ่ได้ไป ขุดข่าตะไคร้อิหยังไหมค่ะกินแคปซูลในนี่เลย
เพิ่นเฮ็ดมาให้แล้วเนาะ
เมื่อจบ บ่ต้องไปต้มข่าตะไคร้อยู่หั่น
แม่น
น้องก็ดูแลกันเนาะ ดูแลสุขภาพ
นะ โควิดยังไม่ซานะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดน้ำยาอันปลาสู่กิน พี่น้องค่ะ มันได้
น้ำยาปลาก็สิแซ่บอีกแบบ น้ำยาปลาสำหรับเฮาก็ต้องเน้นปลาแดกเนาะ
มา หนึ่งปลาแดก
เน้นปลาแดกค่ะ ขาดบ่ได้อีหลีพี่น้อง
ขาดบ่ได้เลย
มา มื้อใดเมื่อยๆเนาะ ได้กินปลาแดกนะ
เอื้อยเพิ่นเลิกงานมั่งเสิ สั่วข้าวปุ้นกินซุมื้อพี่น้อง
สั่วซุมื้อค่ะ
แซ่บคัก
ช่วงนี้คือเน้นคักแท้บุข้าวปุ้น เจ้าหน่อยสิได้บ่แม่นอันเป็นอันน่ะ
สิได้บีบข้าวปุ้นขายแล้วล่ะ นู่นอีกมาเฮา
ลองก็ได้
ปลาแดกกันเนาะ
เอาปลาแดกใส่
จ้ะ มาเลยจ้ะโอ้ยหลายคน มาเลยจ้ะมาเลยจ้านี่แน่
ปลาแดกห้อยก็แซ่บพี่น้องข้าวปุ้นมันแซ่บอยู่แล้ว
น้ำปลาแดกมันก็แซ่บนะพี่น้องเอ้ย
คนมาเนี่ย
ว้าว Amazing โอ้ยอย่าดีดตา
ดีดใจตากันนะ
ทักทายนำเลยค่ะ
มาแม่จ้ามาแม่จ้ามากินน้ำกันเด้อจ้า
FC บอก
สวัสดีค่ะ ทักทายเด้อมื้อนี้เด้อว่าสิมากินน้ำเพิ่นแต่ว่าหันมีเวียกมีงานกับพ่อแม่พี่น้องก็เลยให้เพิ่นกินไปสักคนสองคนแล้วรอบหน้าจังสิมาหาเพิ่นใหม่
ทักทาย จำได้บ่คู่ฟ้าเด้อนี่
มาแวะทักทาย FC ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ฝ่าที่กินแกงน้ำใหม่ทำไม
สิพอทิ้งสดแกงน้องใหม่เก่งๆหน่อยไหมพี่น้อง
ค่ะ
เอาเริ่มเลยครับบัดนี้
ว้าว
ยั่วๆจ้า
ถ้าเส้นบีบใหม่ๆมันก็แสบเด้พี่น้อง ป่วย
<laughs>
หนุ่มประสานนี่
ปังมาก แซ่บ แซ่บมากแซ่บมาก ช่วงนี้กินยังกับบ่อ้วนจ้ะไม่โตซอย ยืนหนึ่งมาก
กินอันนี้แล้วจังน้อยว่าอยากนั่นอยากนี่อีกดิ <laughs> จังน้อยโรตีมากอะโบกควัก
จอดกระสวยเดินเนาะ
แบบ
ปังมาก แหละพี่น้องเอ้ย อะไรไงกับอยู่
ถ้าสินัดเอื้อย ตีหนังสือเรียนเชิญอีก หลายมือค่ะ
อร่อยมาก ป้าขนาดเอาปลาแดกผสมใส่ซื้อยังแสบไม่เอา
มา
มาเด้อพี่น้อง
ข้าวปุ้นมันนิ่มข้าวปุ้นเพิ่นบีบใหม่ๆเนาะ ถ้ารุ่นแบบมันแข็งเส้นแข็งมันก็บ่แซ่บนะ
อร่อยมาก แซ่บครับ
อันนี้มันก็เป็นภูมิเด้
แซ่บ
คือมันปลูกเนี่ย มันขึ้นเป็นภูมิคือบักทั่วฟักยาวนะ
อันนี้บอก
แม่น คือในมันมาปลูก
มากมากเลย นั่นเพื่อนสาวมาแล้วจ้ะ
กินคำใหญ่พี่น้องโอ้ยเดี๋ยว
เพื่อนสาวมาทักทายแล้ว
คำใหญ่ๆพักมวนใส่ปะเนี่ย
มากิน อีกกะเทย โอ้โห
อากาศคือฝนสิตกอีกละ
แต่มื้อนี้กลางเว้นฮ้อนฮ้อน
มันเอาไหมคะ
ฮ้อนจนแบบว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยไปไสกะบ่ได้ ฮ้อนบักคัก รักปาก ได้ยินเสียงตำโคกบ่ ตาก็เห็นว่ากินแรง มาเด้อ ตาเดียงเนาะกินแรง
เริ่มรู้แล้วนะ
เริ่มอิ่มแล้วบัดนี้ ของข้าวเนี่ยพูดละคำ โอ้สุดๆแล้วเนาะ
สุดๆแล้วเนาะ เอาผักตำลงไป อ่ะตัวผู้คนละหน่อย
สุดๆไปเลย
ลองคนพอจะกินมาเป็นนะ
แซ่บเด้อ กินกับ กะเพรา
ตะกี้ก็บ่ค่อยบ่กินเลยล่ะมัน กินมันเขียว
กินกับกะเพรากับขัวกิ่งสิโอ้ แซ่บคักเนี่ย
ๆนี่กินกับตำบักหุ่งเฮิมที่หนึ่งเลย
ผักหุ่งเฮิมบ่ โอ้ my god
อีกหมากนึงเคยกินบ่
หมากหยัง
หมากมันแก้วน่ะ
หมากอีหยัง
มันแก้วที่ หัวสีขาวไหม
อันเป็นนั่นยศนะบ่ มันแก้วอัน
มันแก้วทางบนระเบือ
เพิ่นขายน้ำข้างทางนะบ่
แม่ มันสิมีหมาก
มันเป็นผลไม้บ่แม่นบ่
ไม่มันจะมีหมากหมากมัน เขาเรียกหมากมันแก้ว
บ่
มันจะเป็นลักษณะคือบักถั่วพูแต่ว่ามันมีขน
เอาบ่ แบบได้อีกเนาะบัดนี้
แซ่บคือกัน ไม่รู้ว่าพี่น้องกินเป็นคนอีสานกินเป็นอยู่ดอกค่ะ หมากมันแก้ว
บ่เคยกินกินเคยกินแต่มันแก้วซื่อ
มันจะมีหน่วยของมันอีก
บ่ เอา
เอาเลย ป้า
เปลี่ยน มันก็แซ่บเนาะสัว
มื้อนี้ขาดอีหยังรู้บ่พี่น้อง ขาดสตออีสานเนาะ
อุ้ย อยากกินค่ะ อร่อยอื้อหือ
สตออีสาน
ผักเกษตร
แม่นใบมันก็แซ่บอันไอเสน้ำเนาะตาบ่ได้ไปหน้ามื้อนี้ค่ะก็เลยบ่ได้ แต่ว่าก็ได้อันนี้ผักบ่ม่วนนี่
แซ่บอยู่ มึง ไปละพี่น้องเบิดล่ะ
อิ่มแล้วพี่น้อง
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
โอเคเดี๋ยว
มื้อนี้สองสาวพาแซ่บ
คิดอีกก่อนค่ะว่าจะเมนูหยังเนาะค่ะพี่น้อง
น้ำยาปลาบ่เฮา
น้ำยาปลา
น้ำยาปลาเนาะ
ข้าวปุ้นอีกแล้วติ <laughs> พี่น้องกินได้มื้อหนึ่งกิน3คาบก็ได้ค่ะของมักเนาะ
กระปุ้น มันแซ่บไหมพี่น้องมันแซ่บอีหลีมันกินบ่เบื่อไหม
มันแซ่บอีหลีค่ะแล้วก็เส้นมันนุ่มพร้อมเนาะ
แม่นกินกับปลาแดกจั่งซี้แฮ่งแซ่บคัก
แล้วทางบ้านเฮามันหลายพร้อมเพิ่นคั้นเองบีบเองไหมค่ะพี่น้อง
อืม นั่นล่ะเฮา
โอเคเนาะค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วจ้าพ่อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้า
มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ